Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online 4 เพิ่มนักเตะไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์และเวย์น รูนี่ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ 21 UCL และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อินส์มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมง สั่งซื้อ 3 สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนรับชมคลิปนะครับ แอบสะกิดว่าใครสนใจไปดูแมนยูที่อังกฤษด้วยกัน เป็นทริปขนาดเล็กเป็นกันเองนะครับ แล้วก็สะดวกสบายสนุกตลอดทริปนะครับ Inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ ลิงก์เพจอยู่ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับหลายๆท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ยังไงก็ลองทักมาพูดคุยกันได้ครับ เกมแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์ที่เดิมจะเตะกันในวันที่ 20 มีนาคมถูกเลื่อนออกไปก่อนนะครับ เหตุผลคือเพราะว่าทีมหงแดงไปเข้ารอบเกม FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ แต่ว่านักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มองถึงประเด็นนี้นะครับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของยูไนเต็ดฮะที่จะมีโปรแกรมในเดือนมีนาคมแค่ 3 เกม นั่นในเกมดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้สเปอร์แล้วก็แอตเลติโกมาดริดและนั่นจะทำให้คริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็บรูโน่ เฟร์นันเดส 2 นักเตะที่ต้องกรำศึกหนักมาตลอดฤดูกาลมีโปรแกรมแข่งขันน้อยลงแล้วก็ได้พักบ้างนะครับการรักษาสภาพความฟิตของทั้งคู่ไปจนถึงท้ายซีซั่นสำคัญสำหรับการลุ้นท็อปโฟร์นะครับรวมถึงการเข้าไปในรอบลึกๆของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งก็เป็น 2 เป้าหมายสุดท้ายที่ทีมต้องทำเพื่อแฟนๆในฤดูกาลนี้ครับยังไม่ได้มีการประกาศผลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของสโมสรนะครับแต่ว่าแอนโทนี อิลังกาได้รับการสนับสนุนจากเวสต์บราวน์ให้ได้รางวัลนี้ไปเลยครับเพราะเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการขยับขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำไป 2 ประตูรวมทั้งทัศนคติในการเล่นที่แฟนๆให้คะแนนสอบผ่านนะครับก็ทำให้แอนโทนีดีพอสำหรับตำแหน่งนี้ในมุมมองของเวสต์บราวน์ครับน้ำตาลบอกว่าสิ่งที่เขาชอบอิลังกามากคือพลังงานครับทั้งการพยายามวิ่งไล่บอลในแดนบนและการลงไปช่วยเกมรับครับว่ากันตรงๆนะฮะถ้าพูดถึงความทุ่มเทแล้วอิลังกาเองก็มีไม่แพ้ใครเหมือนกันโดยนอกจากแอนโทนีแล้วนะครับก็ยังมีราฟาเอล วารานและก็เจดอนซานโชที่เข้ามามีชื่อเป็นผู้ท้าชิงในเดือนนี้ด้วยครับผลประกอบการของยูไนเต็ดในช่วงครึ่งปีหลังสุดถือเป็นงานหนักของริชาร์ดอาร์โน CEO คนใหม่ที่ต้องรีบเข้ามาแก้ไขนะครับข้อมูลระบุว่าทีมมีกำไรจากการดำเนินงานของสโมสรน้อยลงกว่าปีที่แล้วถ้าคิดเฉพาะไตรมาสล่าสุดหรือว่า 3 เดือนหลังสุดนะครับทีมได้กำไรน้อยลงกว่า 88% ส่วนสำคัญครับมาจากการที่ยูไนเต็ดตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศเร็วทั้ง 2 รายการทั้ง FA Cup แล้วก็ลีกคัพนะครับทำให้มีโปรแกรมแข่งขันทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนน้อยลงส่งผลต่อรายรับค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดหรือว่า broadcasting revenue ครับอย่างไรก็ตามนะครับยูไนเต็ดเองก็มีรายรับมากขึ้นจากการขายตั๋วเพราะฤดูกาลนี้แฟนบอลสามารถเข้ามาชมเกมในสนามได้เต็มความจุไม่ต้องมีข้อจำกัดจากโควิดเหมือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับและจุดขายสำคัญอยู่ที่รายรับเชิงพาณิชย์หรือว่า commercial revenue หรือพูดง่ายๆก็คือรายได้จากการขายสินค้าครับยูไนเต็ดทำได้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเล็กน้อยครับแม้ว่าสโมสรจะหมดสัญญากับสปอนเซอร์เสื้อซ้อมเดิมอย่างเอออนแต่ก็ได้สปอนเซอร์ใหม่เข้ามานะครับอย่างเทซอสบริษัทบล็อกเชนชื่อดังรวมทั้งการต่อสัญญาใหม่กับสปอนเซอร์หลายเจ้าครับโดยเฉพาะโรงแรมชื่อดังอย่าง Marriott ครับนักวิเคราะห์ด้านการเงินยังพูดถึงการคงราคาบัตรเข้าชมซีซั่นหน้าไม่ขยับขึ้นครับที่สำคัญก็มีการคาดคะเนนะครับว่าการ pre-season ในช่วงกลางปีนั้นเป้าหมายสำคัญอาจอยู่ที่กรุงเทพมหานครบ้านเราซึ่งแม้ว่าจะยังไม่มีการ confirm จากต่างประเทศนะครับเพราะยังไม่มีการแถลงข่าวแต่ว่าคุณวินิตเลิศรัตนชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Fresh Air Festival ผู้จัดครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับส่วนการแถลงข่าวก็จะมีขึ้นภายเดือนมีนาคมนี้รอระบุวันที่แน่ชัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข่าวซื้อขายนักเตะนั้นผู้สื่อข่าวระดับกลางๆหลายคนก็เริ่มรายงานถึงควันไฟที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าจะยังไม่ใช่ผู้สื่อข่าวระดับสูงรายงานก็ตามแต่มันก็เป็นทิศทางสำคัญที่อาจจะระบุถึงความเป็นไปได้กับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจริงครับซามี่ม็อกเบลครับผู้สื่อข่าว tier 3จากเดลิเมลก็รายงานว่าสโมสรอาจจะพิจารณาหาเซนเตอร์คนใหม่เข้ามาเสริมทีมหลังจากที่ไม่ค่อยประทับใจฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์เท่าไหร่นักนะครับโดยมีชื่อของโรนัลด์อาราโคจากบาร์เซโลนาและแอนโตนิโอ รูดิเกอร์จากเชลซีเข้ามาอยู่ใน list ด้วยนะฮะจุดนี้น่าคิดนะครับเพราะแม็กไกวร์เองหลุดออกจากทีมไปตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้กับวัตฟอร์ดและการจับคู่กันของราฟาเอล วารานและก็วิกตอร์ลินเดเลิฟที่แฟนๆชอบเนี่ยก็ทำได้ดีไม่มีข้อบกพร่องมากนักครับนักวิเคราะห์ด้านซื้อขายก็มองนะครับว่าถ้าสามารถจูงใจรูดิเกอร์ที่จะหมดสัญญากับเชลซีได้ก็จะทำให้ยูไนเต็ดนั้นไม่ต้องเสียเงินกับตำแหน่งนี้เพราะว่าทีมเนี่ยยังมีเป้าหมายในการซื้อนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็แบ็คขวาด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับรูดิเกอร์ก็คือนักเตะตัวหลักของเชลซีนั่นแหละซึ่งเป็นทีมคู่แข่งร่วมลีกโดยตรงของยูไนเต็ดนะครับฉะนั้นก็ต้องมารอดูแหละครับว่าถ้าเชลซีไม่ต่อสัญญารูดิเกอร์จะย้ายไปลีกอื่นหรือว่าจะตัดสินใจย้ายขึ้นเหนือมาเล่นกับปีศาจแดงกันแน่ครับในส่วนของตำแหน่งกองหน้าและตัวริมเส้นต้องยอมรับนะครับว่าสื่อที่รายงานเข้ามาอยู่ในระดับที่ยังไม่สูงมากนักนะฮะผมนำมารายงานให้ทุกคนได้ทราบว่ามีข่าวนะครับซึ่งถ้าเทียบกับตอนนี้มันก็คือเขม่าวควันแหละครับอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักมันมากนักนะครับคือถ้ามันเป็น tier ต่ำผมก็จะระบุชัดเจนว่าไม่ต้องไปเชื่อมากฟังเอาไว้เพลินๆก่อนนะฮะอ่ะมาเริ่มจากข่าวของแอนโทนีครับปีกของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับมีรายงานจากสกอตต์ซอนเดอร์สผู้สื่อข่าวจาก 90 Minutes ครับระบุว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจอยู่นะครับฉะนั้นแอนโทนีมีความสนใจจริงนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่าไหร่ส่วนในรายของดาวินนูเนสดาวยิงของเบนฟิก้าที่เริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในหมู่แฟนบอลของยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเรคคอร์ดสื่อ tier 4จากโปรตุเกสก็ระบุว่านูเนสมีชื่ออยู่ใน list ที่ยูไนเต็ดสนใจร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเบนฟิก้าเองก็ตั้งค่าตัวนูเนสไว้ที่เบื้องต้น 41 ล้านปอนด์แต่ก็นั่นแหละครับศึกนี้ยังอีกยาวไกลครับยูไนเต็ดต้องแสดงความจริงจังมากขึ้นถ้าต้องการดึงศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติอุรุกวัยคนนี้มาเสริมทีมครับแต่ว่าด้วยอายุแค่ 22 ปีนะครับเขาสามารถที่จะมาเป็นดาวยิงสลับกับคริสเตียโนโรนัลโด ในกรณีที่พี่โดตัดสินใจไม่ย้ายทีมแล้วก็สู้ต่อกับแฟนๆในฤดูกาลหน้าครับปิดท้ายที่ข่าวเรื่องเฮดโค้ชนะครับมีข่าวตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับว่าเอริก เทนฮากเริ่มศึกษาภาษาอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็ตั้งใจจะ speak English ให้แข็งขึ้นกว่าเดิมครับเพื่อเตรียมตัวมาทำงานที่อังกฤษนั่นเองแหละฮะโดยที่ซามี่ม็อกเบลครับผู้สื่อข่าว tier 3จาก Daily Mail ก็รายงานว่านี่อาจจะเป็นการเตรียมตัวของเทนฮากในการโยกมาคุมทีมปีศาจแดงครับขณะเดียวกันครับอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอย่างโจนาธานเชเรเกอร์ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวอิสระที่ความน่าเชื่อถือระดับกลางๆนะครับก็ระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยน่าจะมีการติดต่อกับเทนฮากเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการถามในมุมของดูบอลกับแนทเองเนี่ยนะฮะการพูดคุยเบื้องต้นมากๆหลังม่านก็น่าจะเกิดขึ้นสักพักแล้วแหละถ้ายึดตามข้อมูลเดิมของสื่ออังกฤษที่บอกว่าการสรรหาเฮดโค้ชคนใหม่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ฉะนั้นมันก็คงต้องเริ่มมีการเจรจามีการจีบมีการพูดคุยกันบ้างแล้วล่ะฮะสอดคล้องกับข่าวที่เทนฮากเนี่ยเริ่มเรียนภาษาอังกฤษแต่ว่า กับหน้างานครับเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ยแน่นอนว่าเอริกเทนฮากก็คงจะต้องตอบว่าเขาทุ่มเทเต็มที่กับอาแจ็กซ์ก่อนเพื่อแสดงความเป็นมืออาชีพแล้วก็ทำตามสัญญาที่บอกว่าจะช่วยอาแจ็กซ์อย่างสุดความสามารถจนจบฤดูกาลนี้นะครับอีกหนึ่งจุดที่ดูบอลกับแนทเชื่อว่าเป็นไปได้ที่ยูไนเต็ดจะติดต่อเทนฮากเบื้องต้นแล้วเพราะว่าสื่อระดับสูงของอังกฤษอย่างเช่นลอรีวิทเบลครับผู้สื่อข่าว tier 2จาก The Athletic ก็รายงานตลอดนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยมองเทนฮากเป็นตัวเลือกต้นๆเคียงคู่ไปกับมาริโซโพเชตติโน่ครับฉะนั้นก็เชื่อว่าเทนฮากเองก็น่าจะทราบดีถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสุดท้ายก็อยู่ที่ว่ายูไนเต็ดเองครับจะเดินเกมคุยกับใครอย่างจริงจังระหว่างเทนฮากโพเชตติโน่หรือว่าแคนดิเดตรายอื่นอย่างเช่นก็มีชื่อของลุยส์เอนริเก้เข้ามาเสริมด้วยอีกคนนะครับหรือแม้แต่ล่าสุดจาก ESPN ครับก็มีรายงานว่าคาร์โลอันเชลติก็เป็นชื่อที่ยูไนเต็ดสนใจเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ข้อสรุปเรื่องกุนซือคนใหม่จะเป็นใครก็คงจะต้องรอฟังไปพร้อมๆกันแล้วก็รอติดตามข่าวไปทุกวันจนกว่าจะถึงช่วงท้ายซีซั่นนั่นแหละครับสำหรับใครที่สนใจไปดูแมนยูกับดูบอลกับแนทนะครับเป็นทริปกันเองแบบครอบครัวแล้วก็ดูแลทั่วถึงย้ำอีกครั้งนะครับ inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา